สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมและคุณทำได้ง่ายเองนะครับผม วันนี้อยู่กับหินเจียนะครับกับใบตัดนะครับผม กับใบตัดเนาะ ใบตัด ขนาดหินเจียขนาด4 นิ้วนะครับ หรือชาวบ้านเรียกลูกหนูนะครับ แล้วก็ใบตัด แล้วก็ใบเจียหนาเนาะ นะครับ แล้วก็จะเป็นใบที่ว่าตัดปูนตัดอะไรนะครับ ก็ คือผมเห็น เพื่อนๆช่างหรือว่าเป็นช่างมือใหม่ นะครับส่วนมากจะเป็นมือใหม่นะครับที่ว่า ใช้หินเจียแล้วมาถามผมว่า ใส่ยังไงทำไมมันหลวมนะครับ คือเขา จะให้ดูรูนี้นะครับผมเนาะ ว่า ตัวนี้เป็นขนาด4 นิ้วนะครับเหมือนกันนะครับแต่คราวนี้อันนี้ก็4 นิ้วเหมือนกันแต่ว่าเพื่อนๆสังเกตนะครับ เห็นไหมครับ รู ไม่เท่ากันนะครับผม ใบตัด บางตัวใหญ่กว่านะครับ เขาก็ถามว่าเอ้าทำไมใส่ไม่ได้ทั้งที่เป็นของมันเองนะครับผม คราวนี้ ผมก็แนะนำเข้าไปนะครับ แต่ผมก็คิดว่าน่าจะมีเพื่อนๆหลายคนที่ยังไม่รู้นะครับ เพราะบางคนก็หาแหวนบางคนก็ใส่แล้วมันก็จะสะบัดสะบัดนะครับเพราะว่ามันล็อกไม่อยู่เนาะเพราะมันหลวมนะครับ คือตัวนี้อันตรายนะครับผมเวลามันสะบัดสะบัดมันสั่นนะครับ ก็สำหรับที่มือใหม่จริงๆนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดใครเป็นมือเก่ารู้แล้วก็ ข้ามไปก็ได้นะครับผม โอเคนะครับหรือว่ามีอะไรแนะนำดีๆก็บอกต่อกันได้นะครับ โอเคนะครับ คราวนี้ ผมทำการคลายเอาไว้แล้วนะครับผมเนาะทำการคลายตัวนี้ไว้แล้ว นะครับเรามาดูกันตัวนี้มันจะพอดีนะครับผม ตัวนี้กับตัวเนี้ย รูเขาจะเท่ากันเนาะ อันนี้คือ มากิต้านะครับผมยกตัวอย่างนะครับผม4 นิ้วส่วนมากจะเท่ากันนะครับ อันรูเนี่ยคือมันจะเท่ากันเป็นส่วนใหญ่นะครับมันเป็นมาตรฐานนะครับผมเนาะ อันนี้ผมคลายไว้แล้วครับเดี๋ยวผม เอาทำไมแน่น เดี๋ยวแป๊บนึงทำไมมันแน่นได้ อ๋ออะไร คลายแล้วนี่ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยว โอ้ย มองตัวนี้ก่อนแล้วกัน วิธีถอดก็ปกตินะครับผมเนาะใส่นี่เข้าไปนะครับแล้วขัน นะครับ บีบด้านหลังนะครับผมเดี๋ยวถอดเนาะ นะครับบีบด้านหลังปุ๊บมันก็จะติดล็อกแล้วก็ เดี๋ยวเข้ารูแล้วก็ขันออกนะครับ นี่นะครับ โอเค เมื่อกี้ถือว่าคั่นเวลาเนาะพอเราออกมาปุ๊บนะครับ แยกไว้ก่อนนะครับ ตัวเนี้ยมันจะพอดีรูเห็นไหมครับผม เนาะ พอดีรูเป๊ะนะครับ ส่วนตัวนี้ ก็จะพอดีรูนะครับ แต่ว่ามันมีวิธีการใส่นะครับผมที่ถูกต้องนะครับ คือ ให้เพื่อนๆสังเกต ที่ตัว ล็อกด้านบนนะครับ ตัวล็อกใบเจียหรือใบตัดด้านบนนะครับ มันจะมีบ่าเห็นไหมครับ กับด้านที่เป็นหลุมนะครับสองด้านนะครับผม ให้เราเลือกใช้นะครับ ตัวนี้เหมือนกันนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นนูนนะครับ แล้วก็เป็นบ่านะครับ โอเคนะครับผม คราวนี้เราลองด้านนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็คือ ใส่ปกตินะครับผมเนาะใส่ปกตินะครับ ปึ๊บไป แต่ว่าด้วยความที่ตรงนี้มันบาง แผ่นนี้บางนะครับผม ให้เราเลือกนะครับ นะด้านที่เป็นนูน ให้เราเลือกใส่ด้านที่เป็นหลุมนะครับ เห็นไหมครับ คว่ำลงไปนะครับผม แล้วขัน เห็นไหมครับ พอเราขันสนิทขันแน่นปุ๊บเนี่ย มันจะประกบกันพอดีนะครับ เวลาเราใช้งานมันก็จะไม่สะบัดเนาะ ไม่สะบัดนะครับ โอเคนะครับ ไม่สะบัดแล้วก็ไม่ลื่น คำว่าลื่นหมายถึงว่าเราตัดนะครับ ตัวมอเตอร์หมุนนะครับ มอเตอร์หมุน แต่ว่าไอเนี้ยมันไม่ไปนะครับ หรือว่าฟรีรอบ นะครับ อันนี้คือด้านที่ถูกต้อง ด้านที่ผิดก็คือ ตัวนี้นะครับ ถ้าเราหันลงนะครับ เห็นไหมมันเป็นสันนูนขึ้นมานะครับ ถ้าเราขันไปปุ๊บเนี่ยปุ๊บ ด้วยความที่เป็นสันมันจะไปค้ำกับตัวนี้ครับ ตัวด้านในเนาะ ทำให้มันเกิดช่องว่างเวลาเราใช้งานปุ๊บมันจะจับไม่สนิทนะครับ มันจะฟรีนะครับผม อันนี้คือใบตัดนะครับ โอเค ใบตัดจบแล้ว ต่อไปเราก็มาดูตัวนี้นะครับ ใบเจียหนานะครับ ก็ยังใช้ด้านนี้อยู่นะครับ ด้านที่เป็นปกตินะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บมันจะพอดีนะครับผมเนาะ ให้เราใช้ด้านนี้นะครับ เพื่อล็อกให้มันแน่นนะครับผม เห็นไหมครับ ด้านที่เป็นสันนูนนะครับผม ใส่เข้าไปนะครับ เพราะว่าสันนูนปุ๊บมันจะเข้าร่องประกบกันพอดีนะครับ ให้ดู เห็นไหมครับ มันจะเข้าร่องประกบกันพอดี ก็คือนูนล่างกับนูนบนมันจะประกบกันปุ๊บพอดีนะครับ ด้วยความที่ว่าตัวนี้มันหนานะครับ มันจะทำให้ ล็อกอยู่ได้นะครับ แล้วก็ไม่ให้มันสะบัดด้วย นะครับผมเนาะ อันนี้คือตัว ใบเจียหนานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับสันกับสันมันจะเข้าหากันพอดีกับตัวนี้นะครับเพราะมันเป็นรูอยู่นะครับ โอเคนะครับจบไปแล้วครับตัวนี้ สำหรับตัวนี้นะครับผมตัวนี้จะเป็นไฮไลท์นะครับเพราะว่าหลายคนใช้ไม่เป็นนะครับ นะครับบางคนใส่ปุ๊บเนี่ย เห็นไหมครับ ใส่ ปุ๊บเข้าไปเห็นไหมครับมันจะเหลือพื้นที่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เวลาเราล็อกไปปุ๊บเนี่ย ไม่ว่าจะล็อกด้านไหนด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ เราล็อกปุ๊บเนี่ย มันจะสะบัดนะครับ ถึงล็อกยังไงก็สะบัดนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ศูนย์ไม่ได้ center นะครับนะครับ วิธีการนะครับผม ให้เรากลับด้านนี้นะครับ กลับด้านตัวรองแผ่นในนะครับผมเห็นไหมครับ กลับด้านขึ้นนะครับผม กลับขึ้นนะครับ เสร็จแล้วให้เราตัวนี้นะครับผมใส่เข้าไป ทุกท่านจะเห็นนะครับ เห็นนะครับพอดีนะครับผม พอดีขอบนะครับ แล้วก็ล็อก วิธีการล็อกนะครับ อย่าล็อกเอาตัวนูนลงนะครับ อย่าล็อกเอาตัวนูนลงถ้านูนลงปุ๊บเนี่ย อันนี้ก็จะเกิดรอบฟรีนะครับ ให้เราเอาตัวที่เป็นบุ๋มนะครับ ลงนะครับผม ลงนะครับ เสร็จแล้วล็อกให้แน่น นะครับผม เราก็สามารถใช้งานได้ปกติ นะครับ ล็อกให้แน่นปุ๊บเห็นไหมครับมันจะไม่เคลื่อนที่ไม่หลุดวงสวิงนะครับ คือมันจะอยู่ center เลย นะครับ วิธีการก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้นะครับผมก็ ทำตามนี้ได้นะครับแล้วก็ ถ้าเกิดเพื่อนๆที่รู้หรือว่ามีอะไรที่แตกต่างจากนี้ก็แนะนำกันได้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับ เพื่อนๆที่ยังไม่รู้หรือว่า ยังไม่เข้าใจกับมันนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ